ความจริงป่าแถวนี้เป็นป่าที่ไม่ลึกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม หลงทางครับเพื่อนๆ ป่าแถวนี้เป็นป่าที่ผมไม่คุ้นเลยนะ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ป่ามันรกขึ้นเรื่อยๆครับ ดูครับ นี่ครับ ไม่มีทางไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินกลับไปทางเดิมครับ ซึ่งทางเดิมก็ รกเหมือนกันครับ ตกใจหมดนึกว่างู ยิ่งกลัวๆอยู่ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องปีนขึ้นไปบนยอดนะครับ บนยอดภูเขาลูกนี้ แล้วก็จะหาทางลงนะครับ ป่ารกแล้วครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เงียบครับตอนนี้ แต่ยังมีเสียงแมลงนะ จำต้นไม้ต้นนี้ไว้ รู้สึกว่าผมจะเดินขึ้นมา เกือบจะถึงยอดแล้วครับ เหลืออีกนิดเดียว ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามนอกบ้าน Channel ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เพิงข้างบ้านนะครับ นี่ครับ ก็เตรียมตัวที่จะ ไป เดินทาง เข้าป่านะครับ เพื่อไปผูกเปลนอนครับ ก็อยู่กับนี่ครับรถ นี่ครับ อยู่กับรถอีแดงคู่ใจคันนี้นะ เดี๋ยวจะ เดินทางเข้าป่าครับ ก็ อยู่ที่บ้านนะครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบ้าน ตอนนี้เวลา อ่านี่ครับ ห้าโมงเกือบเกือบห้าโมงครึ่งนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกัน ที่ป่าแล้วกันนะครับผม โอเคครับไปครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างทางนะครับ ยังไม่ถึงป่าครับ แต่ว่า พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ นี่ครับ ดวงอาทิตย์ตกพอดีนะครับ ดวงอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ไปเจอกันที่ป่า คิดว่าพอถึงป่าเนี่ย ก็น่าจะใกล้จะมืดแล้ว ไม่รู้ว่า อ่าทำเลที่จะผูกเปนอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวตามไปลุ้นกันไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงป่านะครับ ซึ่ง ป่าจุดนี้เป็นป่าชุมชนนะครับ ของหมู่บ้านผมเอง ห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณห้ากิโลครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่ บริเวณรอบๆนะครับว่า เป็นป่าพื้นที่แบบไหนนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่ ฤดูแล้งนะครับ ป่าก็จากที่พื้นที่รกๆนะก็จะ เริ่มที่จะเริ่มโปร่ง โล่งขึ้นมาครับนี่ครับ เป็นป่า ที่สลับกับ ต้นไม้น้อยใหญ่นะครับนี่เป็นทางที่ผมกำลังจะ เดินทางเข้าไป เพื่อ ผูกเปลนอนครับในป่าแห่งนี้ ก็เดี๋ยวจะเดินลึกเข้าไปในป่า ประมาณ ครึ่งกิโลครับไม่ไกล ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็จะเดินไปเรื่อยๆ ซึ่ง ป่าจุดนี้นะครับ ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะผมเคย มาผูกเปลนอนครั้งหนึ่ง นานมากแล้วนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งได้ละ เส้นทางก็ จำไม่ค่อยได้แล้ว ตอนที่ผมมาครั้งนั้นเนี่ยจะเป็น ป่าที่โล่งกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ดูครับ เป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะทึบ พอสมควรนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาจะ มาจากทางนี้นะ ตรงนี้ดูมืดมากเลย ก็เดี๋ยวผมจะเดิน ลัดเลาะ ไปตาม เชิงเขาครับ ก็เพื่อความสะดวกนะ เดี๋ยวจะ เก็บกล้อง เก็บอะไรนะ เพื่อที่จะเดินทางอย่างเดียว ก็อาจจะถ่ายไว้เป็นช่วงๆนะครับ ช่วงที่ไม่รก แต่ว่าตอนนี้ดูครับ ภาพพื้นที่ก็ลำบากนิดนึง ไปกันครับ ความจริงป่าแถวนี้เป็นป่าที่ไม่ลึกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม หลงทางครับเพื่อนๆ ป่าแถวนี้เป็นป่าที่ผมไม่คุ้นเลยนะ แล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มมืดแล้ว เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ป่ามันรกขึ้นเรื่อยๆครับ ดูครับ นี่ครับ ไม่มีทางไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินกลับไปทางเดิมครับ ซึ่งทางเดิมก็ รกเหมือนกันครับ ดูครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดนะครับ แต่ผมยัง ปีนไม่ถึงสันเขาครับ ก็หลงป่าซะก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมหลงอยู่ในดงหญ้าครับเพื่อนๆ แล้วก็ ทุกที่ทุกทาง เหมือนกันหมดเลยครับดู แล้วก็ไม่รู้ว่า ทิศไหนเป็นทิศไหนนะ เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไป บนยอดเขาให้ได้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าผมจะผูกเปจุดไหนนะ เสียงนกครับ โอ้โหนึกว่างู เห็นเถาวัลย์ตรงนี้ไหมเพื่อนๆ เนี่ย ตกใจหมดนึกว่างู ยิ่งกลัวๆอยู่ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องปีนขึ้นไปบนยอดนะครับ บนยอดภูเขาลูกนี้ แล้วก็จะหาทางลงนะครับ หาทางออก วันนี้อาจจะไม่ได้ผูกเปนอนนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่า ท่าทีจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพื่อน เดี๋ยวออกไปด้านนอกจะเล่าให้ฟัง ตกใจหมดเพื่อน เจอไก่ป่านะครับ แล้วก็มันบินไป โน่นนะครับ ภูเขา ลูกข้างๆแล้วครับผม ป่ารกแล้วครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เงียบครับตอนนี้ แต่ยังมีเสียงแมลงนะ จำต้นไม้ต้นนี้ไว้ รู้สึกว่าผมจะเดินขึ้นมา เกือบจะถึงยอดแล้วครับ เหลืออีกนิดเดียว ขึ้นไปอีกนิดนึงนะ เมื่อกี้ตกใจเสียงไก่ป่า ดูครับ เอาละครับเพื่อนๆ โชคดีนะครับผม ตอนนี้หลังจากที่ผ่าน ผมปีนขึ้นไปบนสันเขานะครับ เดินขึ้นไป แล้วก็ ลงมาอีกฟากหนึ่งครับ นี่ครับ ผมเจอทางที่ ชาวบ้านใช้ น่าจะใช้สัญจรนะครับ ก็อาจจะมีรกไปบ้าง แต่ว่า ก็ยังพอเป็นเส้นทางนะครับ ก็ถือว่า เจอทางออกแล้วครับ นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินตามทางไปเรื่อยๆครับ คิดว่าน่าจะถึงทางออกครับของ ป่าจุดนี้นะ เอ๊ะแปลกมาก ป่าที่เป็นป่าแบบนี้นะครับ ที่เป็นต้นหน่อทึบๆแบบนี้ อ่า จะทำให้ พื้นที่เนี่ยดูแคบครับ อย่างเช่นฝั่งนี้นะครับ ดูครับ แคบแล้วก็ทึบนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้เรา มอง มอง เขาเรียกอะไรอ่ะ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะครับ ได้ไม่ไกลครับ มองได้ใกล้มากแค่ห้าเมตรสิบเมตรเองนะครับ ก็อันตรายมากๆ ตอนนี้ผมก็เดินตาม เส้นทางไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ บรรยากาศป่ารอบๆก็รู้สึกว่า รกทึบครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เดินทางออกจากป่าไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนครับ แล้วก็ นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์ผมจอดไว้ตรงนี้นะ ซึ่ง ป่าที่ผม เดินไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เป็นป่าฝั่งนี้นะ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับผมตรงนี้นะครับ จะมีถนน ตัดผ่านเข้าไปด้านในครับ แล้วก็ นี่ครับตรงนี้จะเป็น ป่าที่ผมเดินไปเมื่อกี้นะ ก็โชคดีที่ว่า ผมเดินทางออกจากป่ามาได้ ก่อนที่จะมืดนะครับ ความจริงก็ นี่ครับ บรรยากาศ ข้างๆก็เริ่มมองไม่เห็นนะ แต่ว่าถือว่าโชคดีมากๆ ก็พื้นที่ป่าตรงนี้เป็นป่าชุมชนนะครับ มีพื้นที่ประมาณสามสิบกว่าไร่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เพื่อนๆจะมองเห็นไหม นี่ครับ เป็น ป้ายของป่านะ ก็พื้นที่ป่าของเขาอ่ะนี่ครับ จะมี ประมาณสามสิบไร่ครับ เขา อนุรักษ์ไว้เป็นป่านะครับ เป็นป่าผืน สุดท้ายแล้วครับ ของหมู่บ้านผมนะ ก็ตอนนี้ โชคดีมากครับที่ออกจากป่ามาได้ จนมาอยู่ตรงถนนแล้วตอนนี้ ก็เมื่อกี้จะเล่าเหตุการณ์ตอนอยู่ในป่าก็ รู้สึกวิววิวรู้สึกกลัวนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เหตุการณ์ที่ผมเจอ เมื่อกี้นะครับ เหตุการณ์ที่ผมเจอก็คือว่าตอนที่ผมเดิน เข้าป่าไปนะครับ ก่อนที่จะถึง อ่ายอดเขานะครับ ปรากฏว่ามันเป็นป่าพื้นที่ที่ รกมากครับ แล้วก็มอง ระยะไกลๆเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าป่ามันรก แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมไม่คุ้นกับพื้นที่ป่าเลยนะครับ ประจวบกับ จังหวะนั้นนะครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียกครับ มีคนเรียกชื่อผมนะครับ ตอนที่อยู่ในป่านะ แล้วก็เป็นป่ารกด้วย ก็เป็นเสียงแว่วๆมานะครับ ได้ยิน ประมาณครั้งสองครั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ พยายามที่จะเดินทางออกจากจุดที่ผมได้ยินนะ เดินออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดครับ แต่ก็ เดินไปได้สักพักก็ได้ยินอีกครับผม แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ เสียงเรียกชื่อผมนะ แต่ว่าเป็นเสียงของคนหัวเราะครับ ก็นั่นแหละครับ พอผมได้ยินเสียงคนหัวเราะเนี่ย มันเป็นเสียงที่แว่วมานะครับ เหมือนกับเสียงมากับสายลมนะ ก็ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ หาทางออก ปรากฏว่าหาทางออกไม่เจอครับ เดินวนอยู่นานนะครับ กว่าจะ อ่า เรียกได้ว่า ความ ความจริงแล้วผมหาทางออกไม่เจอด้วยแหละ ผมก็เลยใช้วิธีเดินขึ้นเขานะครับ เดินขึ้นไปบนยอดเขา แล้วพอถึงจุดยอดเขาเนี่ยผมก็เลย เดินหาทางที่ชาวบ้านเขาใช้เดินนะครับ ใช้สัญจร แล้วก็โชคดีที่ว่าเจอทางที่ชาวบ้านเขาใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็เดินตามทางของชาวบ้านเนี่ยออกมาจากป่าได้ครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้า วันนี้นะ หรือว่าคืนนี้เนี่ย ผมนอนในป่าหรือว่าผูกเปนอนในป่า ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับผมหรือเปล่านะ ก็ บอกไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครไม่อยู่จุดนี้หรือว่าไม่อยู่ณจุดนั้นนะครับ ก็จะ เข้าใจเหตุการณ์ได้ยากมากๆครับผม ก็ ตอนนี้ก็เริ่มมืดนะครับ วันนี้ก็คงจะ งดนะครับ คงจะไม่ไปผูกเปนอนหรือว่าไปพักค้างคืนที่ไหนนะ คืนนี้ ครั้งนี้ผมก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปยังอีกจุดหนึ่งที่ผมจะผูกเปลนอนนะครับ ไปจุดใหม่ดีกว่านะครับ จุดนี้นี่ครั้งก่อนโน้นก็มีเหตุการณ์นะครับ แต่ครั้งนั้นนี่ผมว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์มากกว่า ส่วนคลิปที่ผมพูดถึงเนี่ย ใครยังไม่เคย ดูนะครับ ก็เข้าไปดูได้เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตกใจอยู่เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางกลับดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ